มาดูลองดูดีเจนะ
ดีเจปะ
ต่อต่อ
อีพี่สองบ่เนี่ย เอามึงเปิดรถมึงมักรายการแบบไหน
เอาลูกทุ่ง
ลูกทุ่ง
ลูกทุ่งตั้ง
ทีมงานไอ้เขยโปรโมชั่นต้อนรับท่านเข้าสู่รายการลูกทุ่งมหาชนชนชนดำเนินรายการโดยไอ้เขยเด้อสนับสนุนโดยครีมแก้สิวแก้ฝ้าแพรวพราว
นี่ยัง
เป็นสิวเป็นฝ้ากระจุดด่างดำใช้นี่เลยเซ็ตคู่กู้หน้าพังครีมแก้สิวแก้ฝ้าแพรวพราวทั้งสูตรกลางวันและสูตรกลางคืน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 สนใจทักมาได้เลยนะครับ ครับนั่นคือสิ่งดีๆในรายการของเรานะครับท่านที่กำลังฟังอยู่นะฮะอยากจะฟังเพลงไหนไหนก็แนะนำกันเข้ามานะครับ
ฮัลโหล
ครับผมสวัสดีครับ
ขอเพลงนะ
ครับเพลงอะไรครับ
เพลงอันนั้นนะ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวจัดให้นะฮะโอ้
เพลง อันผู้บ่าวซัวๆค่ะ
ผู้บ่าวชั่วๆนะฮะ จากไหนครับโทรจากไหนครับโทรจากไหนครับ
โทรจากปลายนาจ้า
โทรจากไปนาครับ
จ้ามอบให้ดีเจเด้อ
อ๋อไม่มีผู้บ่าวเหรอครับทำไมมาฝากให้ดีเจครับ
ฝากให้ดีเจจ้าผู้บ่าวซัวๆค่ะ
โอ้ผู้บ่าวชัวร์ๆเนาะ ใครร้องครับ
ลืมชื่อค่ะ
ลืมชื่อนะฮะ
ค่ะ
โอเคได้จัดให้นะครับ
เคค่ะ
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรเหรอคะไม่บอกค่ะ
อัดมึงอ่ะนะคนขอชื่ออะไรครับ
คนขอลืมชื่อค่ะ
เอาลืมชื่อเจ้าของอีปอบ โอเค
มอบให้ดีเจนะคะ
ครับพรุ่งนี้ได้จัดให้นะครับเวลาเราใกล้จะหมดแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณคุณผู้ฟังนะครับที่อยู่ทางปลายนานะฮะไม่ไม่จำชื่อตัวเองไม่ได้นะครับอย่าลืมนะครับอยากหน้าขาวหน้าใสไร้ฝ้าจุดด่างดำอย่าลืมครีมแก้ฝ้าแพรวๆก็แล้วกันนะครับ
จ้า ฮัลโหล
เอารับสายนี้ก่อนนะครับสวัสดี
ขอเพลงนะ
ครับเพลงอะไรครับ
ลอยเมียมาเลย
ร้อยเมียมาเลยอ่ามอบให้ใครครับ
มอบให้ดีเจค่ะ
มอบให้ดีเจอีกแล้วนะฮะเอ๊ะคุณ
ลอยมาเลย
เป็นอะไรกับดีเจนะครับ
เป็นชู้
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยววันมะรืนจัดให้ครับ
จ้า
ครับสวัสดีครับโอ้
แล้วเป็นอีหยังเปลี่ยนกันหมุนอันนี้
เอา
ครับ
เห็น
<coughs> วันนี้เราก็จะนำผลงานเพลงมาฝากคุณผู้ฟังนะฮะสักสิบผลงานเพลงนะครับก่อนที่จะฟังงานเพลงแรกมาฟังเพลงสุดท้ายก่อนก็แล้วกันนะ
เอา
เอา
ครับนะฮะ
คือว่าฟังเพลงแรกก่อน
คือว่าฟังเพลงแรก
ฮะ
คือว่าฟังเพลงแรกก่อน
เอา เขาถ่ายคน
กูหูแล้วเป็นจังไหนจึงได้ออกกันย้อนจากซี่แหละ
เออกูก็ว่า
กระทายคนทาคนขอที่แรกดังถ่ายฟังรายการให้มันจบก่อนสิ
ดีเนาะ
เออ
ตอนตอนไปเปิดรายการบ่เอาเมียไปนำเนาะนี่สิได้ออกไว้เพลงใดก็มอบให้ดีเจ
นี่ฮะมึงเขานั่งฟังอยู่บ้านก็ได้ไม่ต้องไปนั่งเฝ้าก็ได้ครับ
เออเพลงสุดท้ายก็ฟังอะฟังของ
อ่าว่าจะเปิดเพลงสุดท้ายนะครับมีคนโทรเข้ามาเยอะนะฮะเวลาเราก็หมดลงแล้วทันทีเอาไว้ฟังพรุ่งนี้ต่อก็แล้วกันนะ
โว้
เอา
ว
กูไม่ได้ ฟังเลยเนาะเพลงน่ะ
เออ
กระสูสอกูอยู่ในเวลากูเบิดแล้วกูเศร้าสถานีไหม
แต่กี้ก็จะเป็นดีเจกันทั้งสิ้นดิ
ก็เป็นจังซี่แหละ
โอ้บ่คือสมัยนี้เนาะ
เออ
งั้นก็
สมัยนี้ก็จะมีหูใส่หู
เออ
มีหูใส่หู
ยังมีหูใช่หูหูฟัง
อ่ะ เอออันหูฟังทันนี้
เดี๋ยว
ขอปุ๊บได้ปั๊บโย
เดี๋ยว
เออ
โยโย
ฟังสปอร์ตฟังสปอร์ตนะมึงมึงเบาเป็นเสียงสปอร์ตนะ
สปอร์ต
<coughs> มาฟังสปอร์ตตัวนี้ก่อนนะครับแท็บ
เราจังไหนสปอร์ต เราจังไหน
อย่าลืมตัวยาม
อย่าลืม พรุ่งนี้
บ่แม่น
เอา
โฆษณา แท็บ
อย่าลืมพรุ่งนี้มีงานที่วัดป่า
มึงจะไปหาสแต็กวัดป้ากูบอกมึงโฆษณาครีม
เอา
เอาไหม หน่อยมึงดีกว่าไปพัสโฆษณาเป็นภาษาลาวนะแท็บ
อย่าลืมผู้ใดที่เป็นฝ้ากะ
นั่น อืม
จุดด่างดำห้อยดำห้อยเด่นจากการบีบสิวหรือหน้าบกขาวหน้าบกกระจ่างใสหน้าบเนียนแต่งหน้าบติดแต่งหน้าตกลงแต่งหน้าเป็นคราบอย่าลืมเด้อครีมแก้ฝ้าแพรวพราวสูตรกลางคืนกลางเว้นใช้ได้ทุกเพศทุกวัย
ตกห้องแล้วค่ะ
ตกหอม
ว่าสปอร์ตกูตกห้อง สนใจ
สนใจพิมพ์คำว่าสนใจหรือทักแชทก็ได้ตึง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 
เฮ้ย
นี่อย่างตึงตึง
อันนี้โฆษณา
เสียงของชายอยู่เนาะ
มึงโฆษณาครีมกลางคืนนะ
อ่ะ
<coughs> คิดคืออีกหน่อยด้วยนะ
อืม
แต๊บ
มึงมึงว่าแล้วมึงห้ามหายใจเดี๋ยวมึงมาจบก่อนแล้วค่อยหายใจเด้อ
แต๊บ
อืม
บ่แม่
เปิด
เอามึงบ่ให้กูหายใจกูสิอ้าปากจังใด
โอ้ยหายใจรถนี่ฮะมึง
โอ้ย
อืมมึงก็หาว่า
เอาหนึ่งสองสาม
ผู้ใดที่หน้าเป็นสิว หน้ามีฝ้ามีกะอย่าลืมเอาครีมกลางคืนไปใส่เด้อใส่แล้วหน้าจะเนียนใสรูขุมขนกระชับเรียบเนียนหน้านุ่มชุ่มชื่นปานกินน้ำแปดแก้ว
ดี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  โอ้ก่อตาเว้ยไปกูจะว่าไปตั้งสถานีวิทยุ
บ่เกิด
บู
ฮะ
บ่เกิดดอก
บ่เลย สมัยนี้เขาบ่ฟังแล้วดีเจแบบนี้นะเขาฟังแบบนี้
เออ
โย
ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าแล้ว
แล้วเธออย่าเลวโย
นี่เขาฟังสิอุ้ยคนคน
มีขีดเลยนางเอกรู้สึกว่า
กูเหม็นขี้ยังแต่นางเอกล้มแล้วนี้